ของไม่เจอ่ะ
โอ้ย
อันนี้ถ้าไปขี่มาได้โคตรหลาย
ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย้
โอ้ขีบเก่งเลย
เอาเอาเอา
อุ้ย
เย้
ว่าได้เห็นหยัง
เฮ้ยสองตัวสองตัวเองนะ
อุ้ยได้สองตัวเลยแม่
สองตัว อุ้ย
ได้สามตัว
สามตัว ฮึบ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เย
อ้า
้
ยมาคือเก่งแท้วะ
นี่
ได้มาบักหลายเลย
โอ้สันไล่น้ำยาซักผ้าไปไหนป้ามาขีบเอาสันไล่
โอ้ ได้จักอันแล้ว
ยี่สิบเอ็ดอัน
โอ้ยดีน่าคนเดียวเลยนี่นี่
ให้ผู้ใด ให้เมื่อกี้นั่นนะ
อุ้ย
ป๊าด
อุ้ย
นึกว่าให้ไอ้ายคนเดียว
จ่าไม่ซื้อเลยมั้ง
หนูไปไหนมานะลูก
อ่ะ
หนูไปคีบตุ๊กตามาไม่ใช่เหรอ
แม่
เป็นอย่างที่ได้อันนี้มา
อ่ะมันก็มีอันนี้ทอง
อ๋อ คีบตุ๊กตาได้น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ใช่ แจกโคลานเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้
อันนี้คีบเองเลยเหรอ
คลิปเอง
โอ้โห
คลิปเองหมดเลย
ตุ๊กตาเต็ม
มันหนักนะหนักกว่าตุ๊กตา
ใช่
ไม่ เขาจะบอกว่าเราไม่ซักผ้าหรอ
กินอับหรือเปล่าเขาเลยแจก
โอ้
มันเลยได้อะไร
พี่ลุงครับกำลังต้องการเลยพี่ที่ห้องกำลังหมดพอดี
เดี๋ยว
ผมกำลังเบิด
อะไรนะบาสบาสอะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
กะไม่ซื้ออะไรเลยมั้ง
อ๋อนี่สีเขียวนี่เป็นน้ำยาล้างจานเหรอ
ใช่พี่น้ำยาอาจารย์
อันนี้น้ำยาปรับผ้านุ่มสีชมพู
ได้มาไหมจะได้ครบ
เฮ้ย เฮ้ย ให้จริงเหรอ
เป็นห่วงเหรอ จะได้
ไม่จะได้ครบครบอะไรครบอะไรครบอะไร
อ่า editor editor ครับเดี๋ยวตัดอันนี้ออกนะครับ
นี่คนพิเศษ
เป็นคนพิเศษนะคะ
คนพิเศษ ทุเมซ่าเลยผู้เดียวอะตุ๊กตา
อุ้ยดาวก็ได้
ถ้าให้พี่แล้วพี่แล้วก็ว่าเอาล่ะ
เอา
ไม่เป็นไรพี่ดาวหนูมีรางวัลปลอบใจ
อุ้ย
รีบฟินเวอร์
อุ้ยลิปฟินเวอร์ไม่ได้ตุ๊กตาว่ามันเป็นหยังแต่ละลิปฟินเวอร์เดี๋ยวท่าเบิงก่อนแท่งเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
เออ
เดี๋ยวถ่ายเบิง
นี่
ทาปุ๊บ
ทาปุ๊บสวยปั๊บ
เอ้
ทาปั๊บปั๊บสวยปุ๊บปุ๊บต้องลิปฟินเวอร์ตอนนี้มีโปรโมชั่น
สวยปุ๊บปุ๊บ
ส่งสองแท่งส่งฟรี
เอ
เออแต่เบาๆเด้อ
อ
ค่ะตัวหน่อยด้วยนี่
อ่าแล้วก็ไม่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 
เม็ด
อุ้ย
เฮ้ย
นี
บัตร่ ผู้นี้ท่าคืองามแท้เหอะป้า
นี่
ลูกสาวแม่ลูกสาวคอย
ไม่อยากได้ที่เป็นเปอร์ เดี๋ยวนี้ไม่มีโปรโมชั่นตรงแข็งเอ้ย
เอาไหมเอาไหมเอา
ซื้อแทงซื้อแทงแท่งส่งฟรี
เออ
สั่งสื่อจังไดอยากได้นี่สื่อจังได
พิมพ์คำว่าสนใจ
เออ
เออมีตัวแทนที่
อยู่เมืองลาว
เออ
เออ